สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเซลล์น้องฝนนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลูกค้าใครที่ดูคลิปนี้ดู YouTube นี้อยู่นะคะ วันนี้น้องฝนก็พามาชมรถ ecocar รถขนาดเล็กนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ขับสะดวกสบายคล่องตัวนะคะ ใครที่สนใจรถประหยัดน้ำมันผ่อนแค่ สี่พัน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าวันนี้น้องฝนพามาชมรถกันค่ะ นี่เลยที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลายสีหลายคันเลยนะคะ หลายรุ่นด้วยนะคะลูกค้าใครที่สนใจนิสสันมาร์ชนะคะ ก็มีนะคะคันนี้เลยเป็นสีออกม่วงดำนิดนึงนะคะคันนี้เลยนะคะลูกค้าราคาก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าใครที่อยากได้นิสสันมาร์ชนะคะ ก็มีค่ะสีดำคันนี้เลยน้องยังว่างอยู่นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะลูกค้ารถ ecocar ของน้องฝนตอนนี้ก็มีเข้ามาให้หลายคันเลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ นี่ หรือว่าใครที่อยากได้สีม่วงๆนิดนึงนะคะคันนี้เลยเป็นนิสสันเอ้ยมิตซูบิชิมิราจนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ผ่อนน้อยๆนะคะ ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะลูกค้าหรือว่าใครที่อยากได้รถสีดำก็มีอีกนะคะ สีดำสีขาวตอนนี้สต็อกเข้ามาหลายคันแล้วก็เยอะด้วยนะคะ นี่เลยนะคะคันนี้น้องก็ยังว่างอยู่นะคะลูกค้าเป็นสีดำสวยด้วยนะคะรถของน้องฝนสวยทุกคันเลย ไม่ต้องกลัวว่ารถไม่สวยเซลล์ขายก็สวยนะคะ เออ หรือว่าใครที่อยากได้มิตซูบิชิแอททรานะคะ ก็มีค่ะสีขาวนะคะ นี่ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยรถไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารถของน้องฝนมีชนหนักไหมมีพลิกคว่ำไหมมีน้ำท่วมไหมลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่โซนไหนก็สามารถซื้อรถกับน้องฝนได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่ารถไม่สวยนะคะ ลูกค้า นี่หรือว่าใครอยากได้สีแดงนะคะ สีแดงก็มีค่ะ หรือว่าใครที่อยากได้สีดำนิสสันนะคะ นี่นิสสันมีนะคะ ลูกค้าอยากได้คันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้ Toyota Yaris นะคะ ก็มีเข้ามาค่ะ ตอนนี้ก็มีสีสีเทาดำเข้ามาด้วยนะคะ Yaris Ativ ก็มีนะคะ สีแดงตรงนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจคันไหนก็สอบถามได้นะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่รถสวยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเลยนะคะ ในส่วนของเอ่อเก๋ง ecocar นะคะ นี่ ให้ดู ใครอยากได้คันไหนก็จำป้ายทะเบียนแล้วก็คอมเมนต์มาสอบถามน้องฝนนะคะ ยาริสห้าประตูนะคะลูกค้า อเมล่านะคะ สีดำ มีอเมล่าสีแดงนะคะ ให้ดูกันแบบช้าๆเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ แอททราดนะคะ นี่ รถของน้องฝนสวยทุกคันเลยลูกค้าไม่ชอบไม่ได้แล้วนะรีบตัดสินใจนะคะ นี่ มาร์ทนะคะ เห็นไหมว่ารถสวยทุกคันนะคะเดี๋ยวน้องฝนพามาชมภายในกันบ้างดีกว่า นี่เดี๋ยวพาชมภายใน นี่เซลล์นะคะเซลล์ <laughs> เดี๋ยวพาชมภายในกันนิดนึงนะคะ นี่ข้างในก็ สะอาดสะอ้านนะคะ กว้างขวางพูดถึงแบบว่าพาลูกไปส่งโรงเรียนหรือว่าจะไปตลาดนะคะ ก็ขับง่ายสะดวกสบายไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะ นี่ ประตูข้างหลังก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะลูกค้า นี่ข้างหลังก็สามารถใส่อุปกรณ์ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ปิดก็แบบนี้เลยค่ะ นี่ เหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ อีกคันหนึ่งก็นิสสันมาร์ชนะคะ นี่ เหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีออกม่วงๆดำๆนิดนึงนะคะ มาดู เอ็กซ์ ทราดกันบ้าง นี่ค่ะ น้องฝนให้ชมลูกค้าลูกค้าที่สนใจคันไหนก็สามารถโทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ สนใจคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ อยากดูคันไหนก็สอบถามได้เลยค่ะลูกค้า นี่ โอเค ลูกค้าสนใจก็ โทรหาปรึกษาได้นะคะหรือว่าใครที่อยากดูรถเก๋งนะคะ ตอนนี้ก็มีค่ะ นี่ รถเก๋งก็มีทั้ง Toyota Altis มีมีออสนะคะ นี่ใครที่สนใจรถเก๋งนะคะ ก็มีนะคะซีดานสุดหรูเลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันหลายสีหลายรุ่นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ